เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีบรรพชาจำนวน 3 โครงการประกอบด้วย โครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ รุ่นพระพี่เลี้ยงเข้าพรรษา โครงการธรรมทายาทอุปสมบทหมู่ อุดมศึกษารุ่นที่ 50 และโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากล รุ่นที่ 7 ภาคฤดูฝน โดยพิธีกรรมเริ่มด้วย นาคธรรมทายาทพร้อมด้วยท่านเจ้าภาพและผู้ปกครอง ได้ประคองผ้าไตรและบาตรร่วมเดินเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ด้วยใจที่สงบนิ่ง ก้าวเดินอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ด้วยความปลื้มปิติในบุญ พร้อมกับเสียงสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย อิติปิโสภควา ก่อนที่นาคธรรมทายาทประกอบพิธีวันทาเจดีย์ ภาคสายเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครอง และมอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท ณ โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต่างรอคอยวันนี้ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่บุตรจะได้กล่าว วิสุทธิวาจา ขอโทษ อโหสิกรรม ที่เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อท่านผู้มีพระคุณ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของชีวิตพรหมจรรย์ จะเป็นเหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตสมณะที่สดใสดีงาม สว่างไสว บนหนทางการสร้างบารมีที่มีแต่ความสงบ ในช่วงพิธีกรรม บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลื้มปิติของเหล่าธรรมทายาทผู้ปกครองคณะญาติ และท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ เผยให้เห็นใบหน้าและแววตาที่เปี่ยมสุข ต่อด้วยพิธีขอบรรพชาและคล้องอังสะ ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ต่อด้วยพิธีขอสรณคมและศีล ซึ่งชุดขาวๆของนาคธรรมทายาทได้เปลี่ยนเป็นผ้ากาสาวพัสที่ห่มกายธรรมทายาทเหลืองทองอาราม สีของผู้รู้ภัยในวัฏสงสาร เป็นประดุจธงชัยแห่งพระอรหันต์ ทั้งนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า แก่สามเณรธรรมทายาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม จากนั้นเป็นพิธีถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทเป็นพิธีกรรมสุดท้ายของวันนี้ ที่โยมพ่อโยมแม่ผู้ปกครอง และสาธุชน ได้น้อมใจถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทด้วยสองมือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในพระพุทธศาสนา และยังความปลาบปลื้มปิติมาสู่ใจของผู้ที่มาร่วมพิธีทุกท่านค่ะ
เป็นความตั้งใจ ของลูก ที่ อยากจะบวชทดแทนบุญคุณ ของพ่อแม่ด้วยที่เขาสมัครใจเอง คือเราไม่เคยมีลูกบวชนะคะก็เคยแบบพอเขาตัดสินใจที่จะ สมัครใจมาด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีแล้วก็ดีใจมาก <laughs> น้ำตาไหลไม่หยุดเลยก็เป็นความปลื้มปิติสำหรับคนเป็นแม่ค่ะแล้วก็แบบดีใจมากๆแล้วก่อนที่เขาจะ ได้แบบ ห่มผ้าเหลืองใช่ไหมคะ ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยเขาก็บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีที่เขาชอบอะว่าได้เหมือนกับว่าได้อยู่กับตัวเองได้ลำดับความคิด ของตัวเองถ้าจบจากโครงการนี้แล้วเขาคิดว่าในการที่เขาเข้ามาบวชอันเนี้ยมันสามารถที่จะไปปรับใช้กับ ชีวิตประจำวันของเขาได้ด้วย ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโครงการนี้แบบว่าทำให้แบบเด็กเยาวชนเนี่ย ได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะ ซึ่งโลกสมัยเนี้ยมันเหมือนกับว่าแบบ มันไปเร็วอะ แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าพอมีโครงการนี้เกิดขึ้นได้เด็กเข้ามาร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เด็กอะเหมือนกับว่าใจเย็นลง มีสติมากขึ้น ดีมากๆสนับสนุนจริงๆ
ตั้งแต่เข้าวัดมาเขาก็ปฏิบัติตัว ให้เราชื่นใจมาตลอดแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ชื่นใจมากเพราะว่าเขาได้ทำตามที่ว่าได้บวชให้แล้วบวชพระให้แล้วแล้วก็ปลื้มปิติ อยู่ในบุญตลอดเพราะว่า20 กว่าปีที่เขาโตมาจนกระทั่งได้บวชเนี่ยเขาไม่เคยทำอะไรให้เราได้แบบว่า ไม่สบายใจที่นี่เขาก็เนาะอบรมเราก็ ไว้ใจอ่ะแบบว่าเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราต้องบวช ให้ลูกได้บวชอย่างเงี้ยแล้วพอ เขาได้บวชตรงนี้แล้วพอออกไปข้างนอกเขาก็รู้หลักแล้วการใช้ชีวิตเราก็สบายใจ ว่ายังไงลูกเราก็ต้องอยู่ในบุญ มันเป็นภาพที่สวยงามอ่ะคือเราเห็นทุกครั้งถึงมาบวชไม่ใช่ลูกหลานเราแต่เราก็เห็นภาพนี้ประจำ คือตั้งใจไว้แล้วยังไงลูกหลานเราก็จะต้องอยู่ที่นี่ต้องบวชที่นี่เพราะว่าโครงการนี้มันดีมากนะ ดีมากเพราะว่า ทำให้เด็ก รู้จักคิด แบ่งผิดชอบชั่วดีได้ถ้าทุกคนได้มารู้มาเห็นแล้วก็พาลูกหลานเข้ามาอยู่จุดเนี้ย ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดอะ ทางโลกทุกอย่างมันดีขึ้นหมดถ้าคนอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างดีหมด
วันนี้ก็คือมีความรู้สึกปลื้มค่ะที่ได้เห็นน้องชายได้บวชนะคะได้เป็น เขาเรียกว่าได้บวชอยู่ในพระศาสนานะคะ วันนี้ก็มีคุณแม่มาด้วยนะคะ ก็คุณแม่ก็ได้เห็นน้องบวชก็ปลื้มคุณแม่ก็ร้องไห้เลยตอนที่ถวายผ้าไตรให้กับน้องชายนะคะ ตอนแรกบอกกับคุณแม่ว่าแม่คะแม่อย่าร้องไห้นะคะ แต่ว่า พอแบบท่านเดินมาตอนที่ถวายผ้าไตรก็เกือบร้อง แต่พอตอนเห็นท่านใส่ผ้าเหลืองมาถึงแม้มันจะเป็นครั้งที่2ที่3ตั้งแต่ตอนท่านบวชสามเณรนะคะก็คือยังรู้สึกปลื้มยังรู้สึกแบบขนลุกแบบ ท่านดูสง่างามมากรู้สึกแบบโอ้ แบบอธิบายไม่ถูกคือแบบขนลุกน้ำตาก็ไหลออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือห้ามแม่แล้วก็ร้องไห้เองอ๋อหนูคิดว่าโครงการนี้นะคะก็คือดีมากเลยคืออย่างน้อยนะคะก็ได้ฝึกนะคะก็คือฝึกวินัยแล้วฝึกกิจวัตรประจำวันของเราอะค่ะให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าทางพระศาสนาก็คืออย่างน้อยก็ทำให้เรามีเวลาในการปฏิบัติธรรมได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ เหมือนตอนเราอยู่ทางโลกอย่างเงี้ยค่ะคือเราอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิก็จริงแต่มันจะมีเรื่องราวในทางโลกอะค่ะที่คอยแบบว่า ทำให้จิตใจเราเขวใจเราอาจจะลอกแลกไปแต่การที่เข้าโครงการนะคะหนูคิดว่าไม่ว่าจะโครงการบวชหรือว่าโครงการของผู้หญิงเองที่มีการอบรมอะค่ะหนูคิดว่าอย่างน้อยถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะแต่อย่างน้อยมันเป็นจุดที่เราสามารถระลึกได้ถึง กลางกายอย่างที่หลวงพ่อบอกเนอะได้สามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่อะค่ะโดยที่ไม่มีอะไรมาแบบว่าขัดขวางหรือว่ามาทำให้ใจเรากังวลในช่วงถึงแม้มันจะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม